มีไผกินนำกูบ่เนี่ย
เจอตำอิหยังยายหญิง
ตำแซลมอน
โอ้ยเจ้าก็สิกินดิบผู้เดียวจะบ่
โอ้ยเขาก็กินจั่งซี้ล่ะแซลมอนนั่นน่ะมีไผกินบ่บ่กินสิใส่เผ็ดเผ็ด
ย้านเด้ บ่กินแล้วดิบเนาะ
พากันอิ่มเบิดแล้วแม่นบ่พี่น้องสวัสดีจ้ะ เดี๋ยวสวัสดีพี่น้องใหม่กัน
ใส่บักหุ่งบ่น่ะคือใส่แต่แซลมอน
ฮะ
ใส่บักหุ่งบ่น่ะ
สวัสดีจ้ะพี่น้องบ่ใส่แต่แซลมอนก็สิตำ
อืม
ก็สิตำ
มันดิบ
แม่นตำแซลมอนแล้วติมึงดองหยังไว้มึงใส่หยังไว้
ต้องเฮ็ดส้มๆ น้ำปลา
น้ำปลาติ ดองน้ำปลา
น้ำปลานิดนึงบ่รู้ว่าหลายหรือน้อยแต่ว่า
แซลมอนดองน้ำปลาจ้ะเขาสิตำ
วันนี้มันดิบสินั่นน่ะ
พี่น้อง
นิดเนาะ
แม่นดิบ
มันคือตำกินดิบน่ะ
แม่นนี่กระเทียม
คือกินดิบ
พริกกระเทียม
บ่ย้านเด้
กุ้งก็มีด้วยเอาบ่กุ้ง
บ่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 
จังว่าสิกินแต่กรอบแต่มัน
กินผู้เดียวบ่มีนี่น้ำตาลข้าวจ้ะ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าว
มันเป็นก้อนนั่นจ้ะ
เออ
มันก็แข็งสิ
แข็งอิหยังมันกวนได้มาตรฐาน
ว่าเรื่องก็แข็ง
เอามันก็บ่ทันได้เอามาบีใส่นี่
ก็แล้วแต่
อันเดียวกันนั่นแหละ นี่ ตำแซลมอนจ้ะข้อยเห็นนั่น ข้อยเห็นเพิ่นกินอยู่ในอันนั้นก็สิลองเบิ่งบ่เคยตำจักเที่ยเดะ
บ่มีผู้กินนำอย่างนี้แล้วก็สิเฮ็ดเผ็ดเผ็ดส้มๆนั่นเลยล่ะ
อืม
อยากสีอยู่เด้อสิได้อัดกิน
อืม แม่นมิวสิกมันมักซิมจั่งซั้น
เออซื้อบักเขือเทศมาไว้ ซื้อบักเขือเทศใส่บักกอกนำ
มันเสียกินเสียเตี้ยเลย ที่หลายพวก
บ่แล้วซื้อมาว่าเพิ่นสร้างตำบักหุ่งให้ช่างเพิ่นกิน ก็เลยซื้อมา ก็บ่ถูกแล้ว
มันต้องใช้ซุมื้อเด้
มาได้ตำบักหุ่งให้เพิ่นกิน
อืม
นี่จ้ะ ข้อยเห็นแต่เขาตำแต่ว่าเขาก็ใส่หอมใส่หยังไปสิไปหาหอมมากูจักหน่อยดูสิไป
ต้นหอมคือสิ
เออ ต้นหอมอยู่ในหั้นน่ะอี
อันนั้นบ่มี
ก็ใส่หอม
ตีล้างไว้แล้ว
มันต้องผักอีเป
ปีนั่นเด้
เออ
นำบ่มีหอมเปย์ดอกบ่ได้ซื้อ
บ่ใส่อีเปก็ได้อีตีมันล้างไว้แล้วมึงเอามา
ต้นหอมซั่นล่ะ
อืม นี่จ้ะ ตำไปตามก็เยอะเจ้าของนี่ล่ะอือ
ใส่ส้มส้ม
อืม อืมกูสิบ่ใส่เนื้อปลาหลายติ นั่น นั่น ขาดบ่ได้
เสียงไหม เออ
เนี่ย
<laughs>
<laughs> เออ ที่ตีมันน่ะเออ ปลาแดก
เห็นบ่นาง
ตำแซลมอนใส่ปลาแดกเด้อพี่น้อง
เอ้เสียงคนไอ
อืมนี่ล่ะ
กินยาแล้วบ่
ล้างไว้แล้วแม่นบ่ตีน่ะเสียงรถไผ
อืม
เสียงรถส่งของ
เอารถส่งของ นี่
มันเหลือ เหลือเราก็ฟ้องเลย
เด้ นี่จ้ะ อืม ใส่หอม ตำแซลมอนจ้ะก็สิไปกินแซลมอนให้พวกเจ้าเบิ่ง
ไม่ปลาแล้วดิ
บ่บ่ทันใส่ บัดนี้สิใส่ปลา
หอมไปเสียบอยู่กันบ่ทันใส่ปลาแต่ใส่ปลาแล้วสิกล้ากินอยู่บ่
เนื้อปลาเนื้อปลาในดอง ดองอันนี้ไว้
มันสิไปเค็มได้ใส่อันนั้นแล้ว
ฮะ
ดองไว้แล้วใส่น้ำปลาแดกความสิบ่เค็มสิ
ไม่เข้มดอกเข้มก็กินนะ
ไว้อีกแค่หนึ่งก็ได้ นี่จ้ะ ทำนี่พอ อ่ะซ้ำนี่ก็พอแล้วทิ้งไปใส่ไว้เดี๋ยวเอาไปใส่ไว้จ้ะ
โอ้ย บ่ได้ยินนี่แม่ไอก็ก็ไอนำเลา
ก้อยเซมอน
อืม จั่งใด
แซ่บ
อืม ห้านาทีแล้ว
แล้วตัดออกไปเอาสิ
คือเสือเสียมันจะปี
เด้
จะเกียง
แล้วก็สิไปกิน ให้พี่น้องเบิ่ง
ใส่พอห้าชิ้นบ่นั่น
ใส่หางหกชิ้นไปเลยเด้อ เดี๋ยวสิไปกินตัดออกไปเด้อบานเนี่ยเดี๋ยวสิไปกินแล้ว
อืม